หลังจากที่เสร็จธุระ <coughs> ช่วงเช้านะครับเพราะผมต้องไปเอาคอม วันนี้ผมส่งคอมพิวเตอร์เข้าร้านนะครับ เครื่องข้างล่าง ที่มันไม่อยู่ผมส่งไปแล้วนะครับ ผมเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ประเด็นคือ วันนี้ เทศบาลแม่งตัดไฟ เทศบาลดับไฟนะครับ แม่งเซ็งเลย คือกูเอาคอมเข้าร้านด้วยไง กูเอาไปทำใหม่ไง แล้วแม่งตัดไฟ เหี้ยเอ้ย ตัดวันไหนไม่ตัด แม่งตัดวันกูทำงาน ข่วยเอ้ย แล้วดูดิ แม่ง คือ render งานเอาไว้ ก็ต้องปิด เพราะไฟแม่งดับ กะว่าจะมานั่ง render งานตอนเช้า สัตว์เอ้ย ประกาศว่าปิดไฟ แม่ง เซ็ง คอมกูก็เพิ่งส่งไป เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องความร้อน ซี พี ยู มันร้อนผิดปกตินะครับ ทาซิลิโคนแล้วแบบแทบจะแห้งทันที ก็เลยให้ร้านเขาเปลี่ยน ซี พี ยู ให้ แล้วดูดิ ไอ้เหี้ย ไฟดับ กูกำลังนั่งเล่นเกมอยู่เลย สุดเซ็ง โอ้ช่างแม่ง เอาเป็นว่า วันนี้ไม่ stream ก็แล้วกันนะครับ จริงๆว่าจะ stream ทดสอบเครื่องในช่องตัวเอง แต่ว่า เออ แต่ไหนไฟแม่งดับ <sighs> กูไม่ stream ไม่ได้วะ รอไฟมาแล้วนั่งเล่นเกมดีกว่า คิดว่าน่าจะนานอยู่หรอก กว่าคอมตรงนี้จะเสร็จ กว่าไฟจะมา แห้งตายก่อนพอดี